อะไรอย่างนี้ได้ไหม
เราจะไปช่วยยังไงก็ของของคนคนเดียว
แต่ทีนี้พอสอบถามไปทางบริษัทแล้วทางบริษัทเขาไม่สามารถที่จะ
เขาก็ของมันของใครก็ไม่รู้ใครจะไม่รู้ใครจะเป็นเจ้าของอ่ะเขาก็ซื้อมาเขาซื้อต่อกันมา
บอกได้ว่าใครเป็นเจ้าของ เออใช่ อ่า อ่าอ่า
นะ
เอาแต่มันก็เป็นของท่านที่เสียชีวิตไปเครื่องของท่าน
ก็เขาซื้อที่ไหนเขาซื้อใครวะเขาซื้อใครเขาได้มายังไงไม่มีใครรู้ก็มาให้ยืม
อ๋อ อ๋อ อ๋อในส่วนของท่านก็ไม่ทราบว่าไปซื้ออะไรจากไหนมาประยุกต์ใจตรงนี้
ไม่รู้เรื่องไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่า
อืมอืม
แล้วจะเอาไง
วันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเครื่อง GT 200 ที่เคยถูกขนานนามถึงสมรรถภาพอันสูงส่งในการตรวจจับวัตถุระเบิดได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังสามารถตรวจจับสิ่งเสพติดผิดกฎหมายได้อีกด้วย แต่ด้วยความน่าสงสัยในเครื่องมือชิ้นนี้ เพราะดูแล้วไม่ต่างอะไรจากของเด็กเล่น ประชาชน นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ ก็เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าเครื่องนี้ไม่น่าจะมีความสามารถเพียงพอในการทำงานได้อย่างที่โฆษณาสรรพคุณเอาไว้
เวลาคนพูดกันปากต่อปากนะคะขออนุญาตมันดูก๋องแก๋งจังเลย
แม้จะพิจารณาด้วยหลักการของวิทยาศาสตร์สักกี่ครั้ง เครื่อง GT 200 นี้ก็เป็นได้แค่เพียงไม้ติ้วล้างป่าช้าเพียงเท่านั้นเอง จากการที่มีการตั้งข้อสงสัยและข้อสรุปเบื้องต้นแบบนี้ ฝ่ายกองทัพไทยที่ซื้อเครื่องมือนี้มาใช้อย่างเยอะแยะไปหมด ก็ได้พยายามออกมาตอบโต้ และยืนยันว่าเครื่อง GT 200 นี้สามารถใช้งานได้จริง แม้ว่าจะมีข้อสังเกตและหลักการทางวิทยาศาสตร์ เห็นคัดค้านสรรพคุณการทำงานของมันอย่างไรก็ตาม
ผมพูดมา3 เดือนที่ช่อง3เป็นที่แรกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องลวงโลก
การออกมายืนยันความสามารถของเครื่องมือนี้มีทั้งสร้างความขบขัน น่าอับอาย และความน่าสมเพชเวทนา รวมถึงการอ้างหลักการฟิสิกส์อย่างมั่วๆของนายทหารบางคน
เราใส่เข้าไปในนี้ซึ่งก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นสมมุติว่าเราใส่เรื่องของยาเสพติดยาไอซ์เข้าไป
และการอ้างอิงหลักฐานแปลกๆที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
47
เช่นการใช้แผนภูมิอธิบายชิปคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อรุ่นชื่อเดียวกับเครื่อง GT 200
นะครับ ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นะครับโดยไม่เคยกลับไปส่วนหลังเลย
อาจจะมีข้อสงสัยกันว่าทำไมกลุ่มคนพวกนี้ถึงได้ยอมหน้าแตก
นะครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชาลองดูฮะ
และเอาชื่อเสียงมาทำลายทิ้งแบบง่ายๆเช่นนี้
คืออย่าเอาเรื่องเก่ามากับเรื่องใหม่มาปนกัน
เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าที่มาที่ไปของเครื่องมือนี้
สมัยนั้นมันเป็นเครื่องมือเดียวที่ใช้งานได้อยู่
มีความเป็นมาอย่างไร
ผมยังยืนยันว่ามันใช้งานได้อยู่ทุกเหล่าทัพก็ใช้กันอยู่
ประเทศไทยนั้นได้เริ่มรู้จักกับเครื่องมือ GT 200 มาตั้งแต่ปี 2548 ในสมัยของรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดยมีการสั่งซื้อมาทดลองใช้ในกองทัพอากาศในราคาเครื่องละ 20,000 บาท จำนวนทั้งสิ้น 4 เครื่อง และเมื่อนำมาใช้แล้วปรากฏว่าไม่ได้มีสรรพคุณอย่างที่โฆษณาจึงไม่ได้มีการสั่งซื้อเพิ่มเข้ามาอีก และหลังจากการยึดอำนาจเมื่อปี 2549 รัฐบาลทหารภายใต้การนำของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็ได้มีการสั่งซื้อเข้ามาอีก 500 เครื่องและครั้งนี้ราคาได้เพิ่มขึ้นไปถึง 70,000 บาทต่อเครื่อง กองทัพบกได้มีการสั่งซื้อเพิ่มมาอีกอย่างน้อย 8 ครั้งโดยตั้งแต่ปี 2550 ปลายสมัยของรัฐบาลสุรยุทธ์ มีการสั่งซื้อไปอีก 2 เครื่อง ครั้งนี้ราคาเครื่องละ 950,000 บาท และได้หยุดการสั่งซื้อไปช่วงหนึ่งในสมัยของรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวช และเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลก็มีการสั่งซื้อเพิ่มและคราวนี้ราคาอยู่ที่เครื่องละ 900,000 บาท จากปี 2550 ถึง 2552 มีการสั่งซื้อไปทั้งสิ้น 466 เครื่อง โดยใช้งบประมาณในช่วงนี้ไปทั้งสิ้นกว่า 500 ล้านบาทเลยทีเดียว และการสั่งซื้อส่วนใหญ่นั้นอยู่ในช่วงของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ การซื้ออาวุธของกองทัพนั้นมีการตั้งข้อสังเกตว่า มีการซื้อแพงกว่าราคาจริงอยู่เสมอ อีกทั้งยังมีข่าวของการทุจริตอย่างต่อเนื่องบางอย่างก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้จริงบางอย่างก็ไม่ตรงกับสเปค เครื่อง GT 200 ในวันนี้ถูกยืนยันแล้วว่าเป็นการลวงโลก โดยศาลของประเทศอังกฤษได้สั่งยึดทรัพย์ผู้ผลิตและได้คืนเงินค่าเสียหายให้กับประเทศที่ได้ซื้อเครื่องมือลวงโลกนี้ไปใช้ในราคาแพงทั้งที่จริงแล้วต้นทุนการผลิตอยู่ที่เครื่องละไม่เกิน 1,000 บาทเท่านั้นเอง แต่ประเทศไทยโดยกองทัพและทางการไทยกลับไม่มีทีท่าอะไรมากไปกว่าการออกมาแก้ตัวกันพัลวัน และวันนี้เครื่องมือนี้มีอยู่ในประเทศไทยมากกว่า1,000 เครื่องและสูญเงินงบประมาณไปแล้วมากกว่า 1,000 ล้านบาทและยิ่งไปกว่านั้นการนำมาใช้ในกิจการป้องกันประเทศก็ทำให้ชีวิตของทหารต้องเสี่ยงและสูญเสียรวมถึงการที่ใช้เครื่องมือนี้ชี้เป้าไปผิดๆทำให้ประชาชนบริสุทธิ์ต้องกลายเป็นคนร้ายไปอีกด้วยเป็นเพราะการที่เคยออกมารับรองว่ามันใช้ได้หรือไม่ เป็นเพราะค่าส่วนต่างที่มีทั้งทหารและนักการเมืองที่มีส่วนร่วมรู้เห็นกับบริษัทนำเข้าได้ทำการฉ้อฉลใช้กลอุบายและอำนาจผลาญเงินของแผ่นดินที่เป็นเงินภาษีของประชาชนใช่หรือไม่ วันนี้ความรับผิดชอบอย่างจริงจังและการดำเนินการเอาผิดกับคนที่หลอกลวงและร่วมมือกันยังไม่มีการเกิดขึ้น เราต้องตั้งคำถามอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหรืออย่างไร
คำถามที่2ก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่อง GT นะครับซึ่งใช้ตรวจหาสาร ซึ่งเป็นยาเสพติดยาบ้านะครับ มีการแสดงความห่วงใยครับว่า สมราคาหรือเปล่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับก็ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าในอดีตเนี่ยมีการซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มานะครับถามว่าใช้แล้วได้ประโยชน์ไหมก็ได้ประโยชน์นะครับ แต่ว่าก็มีการพบครับว่ามันมีจุดอ่อน คือเครื่องนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้พูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือว่ามีจุดอ่อนตรงที่ว่ายังต้องอาศัยเรื่องของกระแสไฟฟ้าในตัวคนที่ใช้เพราะฉะนั้นบางทีสภาพของตัวบุคคลที่ไปตรวจเนี่ยครับถ้าอาจจะพักผ่อนน้อยไปไม่มีความพร้อมเนี่ยก็จะทำให้เครื่องนี้เนี่ยขาดประสิทธิภาพ
ผมไปที่คุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์สั้นๆตรงนี้นะฮะผลการทดสอบออกมาอย่างนี้ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งก็ซื้อเครื่อง GT 200 ไปใช้ด้วยครับคุณหญิงอยู่ที่ภาคใต้นะสวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะคุณสรยุทธ์ค่ะ
ครับวันนี้ผลออกมาก็ชัดเจนในแง่ว่ามันใช้งานไม่ได้เพราะว่า 20 ครั้งที่ทดสอบหาเจอจริงๆ 4 ครั้งมันเป็นความเป็นไปได้ปกติอยู่แล้วคุณหมอว่าไงฮะ
ค่ะ เรื่องของการตรวจพิสูจน์หมอก็ไม่ว่าอะไรเลยนะคะ
ครับ
ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเราไม่เคยใช้เครื่องมือตัวนี้ตัวเดียว เราใช้เครื่องมือตัวนี้ทำให้ชี้เป้าในสถานที่ที่มันแคบคืออยากให้เข้าใจการทำงานนิดนึง
ครับ
บางทีหมู่บ้านหรือสถานที่ที่มันกว้างเวิ้งว้างเนี่ย เราจะทำไงให้แคบเข้าซึ่งเครื่องนี้สมมติว่าชี้เป้าได้แค่ 10% หรือ4 ใน 20สมมตินะคะ
ครับ
ค่ะในมุมที่เราเคยใช้มาเนี่ยเราก็ยังอธิบายไม่ได้ว่าแล้วทำไมมันใช้ได้
การทำงานนิด
มันดูของแข็งอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับสสารทุกอย่างในโลกมนุษย์เนี่ยมันจะมีสนามแม่เหล็กของมัน
ฮะ
ซึ่งจะแตกต่างกันหลักการของการใช้เครื่อง GT 200เนี่ยก็คือเราจะตรวจหาอะไรเราก็เอาสารชนิดนั้นมาทำเป็น sensor card
ฮะ
แล้วใส่เข้าไปในนี้ซึ่งก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นสมมุติว่าเราใส่เรื่องของยาเสพติดยาไอซ์เข้าไป
ฮะ ฮะ ฮะ
เมื่อเครื่องทำงาน มันก็จะไปตรงกับยาไอซ์ซึ่งอยู่ในภูมิประเทศที่เรากำลังหา
อืม ครับ
เนื่องจากมีสนามแม่เหล็กที่ตรงกัน
อืม
ตัวเสาสัญญาณก็จะเบนไปหาแต่ลักษณะการใช้เครื่อง
ครับ
GT 200เนี่ยมันจะเหมือนกับเรื่องการใช้แผนที่เข็มทิศ
อืม
ก็คือต้องมีการเดินสอบเขาเรียกสอบแนวเส้นเล็ง
ครับ
เดินในแกน x แกน y
อืม
เพื่อให้แนวเส้นเล็งมันตัดกัน
ครับ
ก็จะกำหนดเป็นพื้นที่คร่าวๆได้อาจจะลักษณะรัศมีสัก3 เมตร จริงๆแล้วเนี่ยในการปฏิบัติ
มันเหมือนเป็นเครื่องสแกนพื้นที่
เพื่อกำหนดพื้นที่ให้แคบลงว่าตรงไหนมีความน่าจะเป็นที่จะมีวัตถุระเบิดหรือวัสดุที่เราจะหาอยู่
คืออย่าเอาเรื่องเก่ามากับเรื่องใหม่มาปนกัน สมัยนั้นมันเป็นเครื่องมือเดียวที่ใช้งานได้อยู่ ผมยังยืนยันว่ามันใช้งานได้อยู่ ทุกเหล่าทัพก็ใช้กันอยู่